Retro Politics ในการเมืองมีเรื่องมีราว
คนก็นินทากัน ว่าโอ้โหนะ ไอ้เงินผันเนี่ยกว่าจะไปถึงมือสภาตำบลเนี่ย รู้สึกมีคนกินเปอร์เซ็นต์อะไรเนี่ย ท่านก็ตอบแบบอารมณ์ขันแหมก็คุณนึกถึงไอติมที่ กว่าจะถือไปส่งให้ลูกค้าได้เนี่ย นะมันอาจจะถูกแดดถูกคนดูแรงต่างแต่มันก็ยังถึงไม่ใช่เหรอ
โครงการเงินผันเป็นนโยบายของรัฐบาลหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชในช่วงเดือนเมษายนปี 2518 โดยนำเงินคงคลัง 2,500 ล้านบาทมาผันสู่ชนบท ด้วยการใช้จ่ายให้เกิดการจ้างงาน ให้เหตุผลว่าเพื่อช่วยให้ประชาชนมีงานทำในฤดูแล้ง โดยให้มีการเสนอโครงการ เช่นขุดคูคลอง ซ่อมถนน ซ่อมสะพาน
บรรยากาศเงินผันเนี่ย เกิดจากความคิดของท่านบุญชู นะพรรคกิจสังคมเป็นเจ้าภาพ
บุญชูโรจนเสถียร
บุญชูโรจนเสถียร คือคติของท่านก็คือเงินอยู่กับที่ ไม่มีค่า นะนั่งกอดเงินอยู่ไม่มีประโยชน์เพราะนั้นตอนนั้นท่านเอาเงินคงคลัง ออกมาเป็น งบประมาณในแง่ของการใช้จ่าย นะท่านจะอยากให้คนในชนบท มีงานทำในช่วงที่ไม่ได้ทำ การเกษตร เพราะนั้นในช่วงฤดูแล้งเนี่ย นะท่านบอกให้ผันเงินจากเมืองหลวงเนี่ยไปสู่ชนบท พูดง่ายๆว่าให้สภาตำบลแต่ละแห่งเนี่ย หรือองค์การบริหารส่วนตำบลทำไมแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นสภาตำบลนะ มีโครงการ ทำอะไรก็ได้สร้างอะไรก็ได้ ในเขตตำบลตัวแต่ ต้องจ้างคนในตำบล ให้มา ได้มีเงินใช้ใน เดือนมีนาเมษาพฤษภาอะไรที่ว่างเว้นจากการเกษตร นะเพราะนั้นก็เลยมีการทำโครงการลวกๆขึ้นมา เช่นกลุยทำถนน นะทำขุดคลองระบายน้ำอะไรอะไรเงี้ย นะตอนนั้นโอ้ยสนุกกันทั้งหลายตำบล นะมีถนนคึกฤทธิ์คลองคึกฤทธิ์อะไรๆขึ้นมาตรงนี้ คนก็นินทากัน ว่าโอ้โหนะ ไอ้เงินผันเนี่ยกว่าจะไปถึงมือสภาตำบลเนี่ย รู้สึกมีคนกินเปอร์เซ็นต์อะไรเนี่ย ท่านก็ตอบแบบอารมณ์ขันแบบนี้ว่าเปลี่ยนบรรยากาศอะนะก็คือ แหมก็คุณนึกถึงไอติมที่ กว่าจะถือไปส่งให้ลูกค้าได้เนี่ย นะมันอาจจะถูกแดดถูกคนดูแรงต่างแต่มันก็ยังถึงไม่ใช่เหรอ นั่น ประเด็นหนึ่งนะ ประเด็นต่อมาก็บอกเอ้ยโครงการแบบนี้เนี่ย ทุจริตรั่วไหลกันนะตัวอย่างอย่างเช่นเงินคนในตำบลเนี่ยมีแค่ ไม่กี่คนนะไปเอาชื่อใครมาใส่อะไรก็ไม่รู้ นะทำให้ดูมากเบิกเงินไปมาก บอกโอ้ยนานๆทีประชาชนก็จะมีโอกาสได้คอร์รัปชันเงินของเขานะข้าราชการคอร์รัปชันมาเพลินๆนะ
อันนี้คุณชายคึกฤทธิ์บอกอย่างนี้เลยเหรอ
ว่า ครับ เราก็นินทากันแต่ท่านพูดมาว่าเราก็นินทากันแต่ว่าข้าราชการคอร์รัปชัน ถ้าประชาชนก็คอร์รัปชันเงินก็บ้างก็ปล่อยเถอะ ตรงนี้นะนี่คือสมัยของคุณ คึกฤทธิ์นะที่ทำให้
ครับ
คนในกับ เขาเรียกว่าจริงๆจุดประสงค์จริงๆก็คือต้องการให้คนใน ชนบทมีรายได้ในระหว่าง ไม่ทำการเกษตร
มันก็จะมีข้อเขียนบางอย่างที่เขาเขียนเล่านะครับว่าบอกว่าไอ้ที่สร้างกันไปเนี่ยสักพักมันก็พัง
ก็บอกว่าปีหน้าก็สร้างใหม่สิ
จริงไหมครับ
มันจะได้มีโครงการจะเช่นเขาบอกว่าถนนเนี่ยแหมเอาอะไรนะเอาลูกลังไปลงใช่ไหม เอาลูกลังไปลงพอหน้าฝนมาลูกลังกระจายหมดแล้ว ก็บอกว่าปีหน้าโครงการใหม่ก็เข้ามาสิไม่นึกอะไรไม่ได้ก็ทำของเก่านั่นแหละ นะ ตรงเนี้ย
ครับแต่ปรากฏว่าบังเอิญว่ารัฐบาลนี้อยู่ไม่ถึงอีกปีหนึ่งใช่ไหมฮะ
อยู่แกอยู่ไม่ถึงปีนะคุณคึกฤทธิ์นี่อยู่9 เดือนหรือ11 เดือนเนี่ย
ครับ
นะ ยุบสภาแล้วก็เลือกตั้ง9 เดือน
ครับมีบางคนเขาก็วิเคราะห์แบบนี้ครับอาจารย์เขาบอกว่าเนื่องจากว่ารัฐบาลคุณคึกฤทธิ์เนี่ย ขึ้นมาด้วยวิธีการที่มันแบบพิเศษนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นพรรคที่มี18เสียงเพราะฉะนั้นต้องหานโยบายอะไรที่มันใหญ่ๆโตๆซื้อใจประชาชนเป็นประชานิยมรุ่นแรกอาจารย์มองยังไงครับ
ผมว่ามีส่วน ก็คือในสิ่งที่เราได้จากรัฐบาลคึกฤทธิ์ คือสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนหรือไม่ได้ยินมาก่อนเพราะฉะนั้น คึกฤทธิ์เนี่ย เป็นหัวหน้าพรรคกิจสังคม18 เสียงได้กันได้เป็นนายกแต่เลือกตั้งถัดมาเนี่ยคึกฤทธิ์ตกนะ
ตกที่กรุงเทพใช่ไหมฮะ
ตกที่ดุสิตนะ แต่ว่าอันนั้นต้องยอมรับว่าเบื้องหลังทางการเมืองเนี่ย เพราะทหารไม่พอใจคึกฤทธิ์แล้วพอท่านสมัครที่บางซื่อ
โอ้
มันเขตทหารมันก็เลยไม่ชนะแต่อิทธิพลจากที่คึกฤทธิ์เป็นนายกเนี่ย มันมาส่งผลเห็นหลังจากที่มี การยึดอำนาจเมื่อปี 19 นะเลือกตั้งใหญ่ปี 22 หลังการ อะไรนะคณะปฏิรูปยึดอำนาจเนี่ย พรรคกิจสังคมมาที่หนึ่งนะ
แสดงว่าสิ่งที่ทำไปมันก็เกิดผลในอนาคต
เกิดผลนะเกิดผล นะตอนนั้นเนี่ย แต่ก่อนเราก็มีแต่พรรคประชาธิปัตย์ถือเป็นพรรคใหญ่ กิจสังคมได้แค่18เสียง
ครับ
ประชาธิปัตย์ได้73เสียง นะอะไรต่างๆนี้แต่พอมาถึงเลือกตั้งใหญ่ปี22หลังจากที่ยุคปฏิรูปยึดอำนาจยึดไปหมดไปแล้วเนี่ย กิจสังคมมาที่หนึ่ง
ครับ ในตอนที่เขาผลักดันนโยบายเงินผันออกมาเนี่ยถ้าเทียบกับสมัยนี้ก็จะมีนักเศรษฐศาสตร์ใครต่อใครออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันยุคนั้นมีไหมครับ
ก็มีอ่ะแต่ว่าผมว่าตอนนั้นนะ ความปราดเปรื่องของคึกฤทธิ์หรือว่าโดยชื่อเสียงหรือโดยนั่นน่ะ คนกล้าแตะท่านน้อย
อืม
นะเพราะว่าโดยก่อนหน้านั้นก็พวกนักวิชาการก็มองคึกฤทธิ์ เป็น อะไร ก็เรียกปรมาจารย์ คือนับถือคึกฤทธิ์เป็นอาจารย์เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่า ไอ้การที่ วิพากษ์วิจารณ์คึกฤทธิ์ในทางเสียนะรู้สึกน้อย
หนึ่งในการพลิกเกมการเมืองครั้งใหญ่คือการที่พรรคกิจสังคมที่มี 18 เสียงพลิกมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลด้วยการร่วมกันคว่ำพรรคประชาธิปัตย์ที่มีพี่ชายคือหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเป็นหัวหน้าพรรคในการแถลงนโยบายต่อสภา โดยตอนแรกหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์รับปากว่าตอนยกมือจะงดออกเสียงเพื่อปล่อยให้พรรคประชาธิปัตย์ร่วมกับพรรคอื่นเป็นรัฐบาลต่อไป แต่เอาเข้าจริงคุณชายคึกฤทธิ์คือคนที่อภิปรายโจมตีพรรคประชาธิปัตย์รุนแรงที่สุดและก็ทำให้คุณชายเสนีต้องลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะรวบรวมเสียงได้ไม่พอและก็เป็นคุณชายคึกฤทธิ์รวมเสียงได้และเป็นนายกรัฐมนตรีแทนถ้าให้อาจารย์พูดถึงคุณชายคึกฤทธิ์ อาจารย์มองนักการเมืองที่ชื่อว่าคึกฤทธิ์ยังไงบ้างครับ
คือ ผมมองคุณคึกฤทธิ์เนี่ย ท่านเป็นคนซึ่งรับโทษนะท่านเป็นคนที่เหมือนมี มันมีอะไรมันมีภูมิมันมีฐานที่ทำให้ท่านขึ้นมาเนี่ย ความน่าเชื่อถือเนี่ยมันมีอยู่แล้ว ตัวอย่างอย่างเช่นสมัยก่อน ท่านคึกฤทธิ์เนี่ยนะ ท่านเป็นสส ที่ประกาศลาออกเพราะว่าสภา ขึ้นเงินเดือนสส อย่างนี้เป็นต้น นะ ท่านเป็นคนซึ่ง ตั้งพรรคการเมืองพรรคแรกของประเทศไทยคือพรรคก้าวหน้าก่อนที่จะมาเป็นเลขาพรรคประชาธิปัตย์ นะแล้วการที่เป็นคนซึ่ง มีสื่ออยู่ในมือเนี่ย นะแล้วก็ใช้สื่อ ตอบปัญหาประจำวันเนี่ย มันนั่นเพราะฉะนั้น คนมันค่อนข้างที่จะให้ความเชื่อถือ เมื่อก่อนนี้ คนที่จะกล้าวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล หนังสือพิมพ์การเมืองก็มีแต่สยามรัฐ นะเพราะฉะนั้นภูมิหลังของท่านเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นภูมิคุ้มกันท่าน นะแล้วยิ่งกับท่านเวลาที่พูดขอโทษนะท่านไม่เกรงใจทหารนะ
ครับแต่ว่าบางช่วงก็เหมือนกับขัดแย้งกับพี่ชายคือคุณเสนีใช่ไหมฮะตอนนั้น
ก็ มันเลือกคนละทาง นะก็คือ อะไรนะ ตอนนั้นท่านอยู่พรรคกิจสังคมเนี่ย แล้วก็ ไอตอนที่ท่าน ลงเลือกตั้ง ท่านก็ประกาศว่าท่านสนับสนุนอะไรนะหลังเลือกตั้งแล้วท่านสนับสนุนเสนี ใช่ไหม แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ย ปราศัยสุดท้ายท่านในสภาเนี่ย ทำให้ พรรคคุณเสนีเหลือพรรคเกษตรสังคมพรรคเดียว
คือตอนที่แถลงนโยบายรัฐบาลในสมัยนั้น
ใช่
แล้วคุณชายคึกฤทธิ์ก็ขึ้นมาซัดพี่ชายเต็มๆ
เต็มๆเลยเช่น ท่านซัดพรรคประชาธิปัตย์ ท่านบอกพวกเราจำได้ไหมเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นรัฐบาล เขาเคยเห็นพวกเราดีบ้างไหม ขึ้นเวทีแต่ละครั้งก็ด่าทุกคน นะ ผมในขนาดเป็นน้องของใครนะเป็นน้องของ
หัวหน้าพรรค
หัวหน้าพรรคก็ยังต้องกลายเป็นพวกอะไรเขาเรียกพวกรักเพศ ท่านพูดตรงๆไปอย่างนั้นเลยนะ มีใครดีบ้าง แล้ววันนี้มาชวนพวกเราเป็นรัฐบาลใครจะด้านขึ้นไปเป็นอะไร
แต่จริงๆคุณชายคึกฤทธิ์ก็เคยเป็นเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์
ใช่ เสร็จแล้วก็ คือไอ้ตอนที่ฟอร์มรัฐบาลเนี่ย ในขณะที่ท่านประกาศเชียร์ หม่อมราชวงศ์เสนี ท่านเดินเกมไม่ให้พรรคอื่นยกมือให้มีพรรคท่านยกมือให้พรรคเดียว
ครับแต่พรรคอื่นซึ่งจะจับมือกับท่านในอนาคตเขาไม่โหวตประชาธิปัตย์แล้ว โอ้ ต้องถือว่าเป็นสุดยอดทริคทางการเมืองไหมครับ
สุดยอดทิศทางการเมืองเลย แล้ววันที่หม่อมราชวงศ์เสนีถูกอภิปรายไม่รับนโยบายนะ ถึงวันนั้นเนี่ยตอนเย็น ท่านเอาเหล้าไปกล่อมที่บ้านนะ ไปกินข้าวบอกมาปลอบใจพี่
แต่ก่อนหน้านั้นในสภาเนี่ยซัดพี่ชายตัวเองไปแล้ว
ท่าน ไม่ได้ซัดพี่ชายซัดพรรคประชาธิปัตย์ ว่าไม่ไว้หน้าพรรคไหนเลยพรรคที่นี่เลวหมดมีแต่คนเลวทั้งนั้นเราจะไปรวมเขาได้ไง
ครับ
แต่ผมจำเป็นต้องยกมือให้ผมต้องรักษาคำสัตย์ พรรคอื่นไม่มียกเลยความจริงก็เตรียมกันมาแล้ว อีกครั้งหนึ่งที่เห็นฤทธิเดชของท่านที่เขาเรียกกันเต้าสารพัดพิษ ก็คือ ครั้งที่คุณประมาณหวังที่จะได้เป็นนายกปี26
คุณประมาณอดิเรกสาร
ท่านอุตส่าห์เป็นรวบรวม พรรคการเมืองอื่นนะ ได้เสียงมากกว่าเลือกประธานสภาก็ได้กลุ่มท่าน เพราะตอนนั้นคึกฤทธิ์ก็อยากเป็นแข่งกับประมาณ
คุณประมาณตอนนั้นคือพรรคชาติไทย
ใช่คุณประมาณรวมเสียงได้มากกว่า ยอมเสียตำแหน่งประธานสภาให้กับคุณ ชื่ออะไรนะคุณ อุทัย แล้วเป็นไงปรากฏว่า คึกฤทธิ์ เอ้ย พรรคคุณรวบรวมเสียงได้มากกว่าก็จริงแต่ได้มากกว่า 3-4 เสียงเอง ขืนเป็นอย่างนี้บ้านเมืองไปไม่รอด เอาคุณเปรมดีกว่า แล้วก็ไปขอคุณเปรมให้มาเป็น คุณเปรมก็บอกว่า คุณคึกฤทธิ์ต้องประกาศให้ประชาชนรู้ว่าท่านเรียกร้อง ถึงจะยอม ท่านก็ขึ้น หน้าพาดหัวไอ้
สยามรัฐ
สยามรัฐ พ่อเปรมอยู่ไหน มาอะไรนะหม่อมเรียกหา เสร็จแล้วก็ ให้คุณอะไรนะ ให้ คุณชวลิตนี่แหละ โทรไปบอกคุณ สมัคร ว่าอยู่กับประมาณได้ตำแหน่งอะไรนะ สมัครก็บอกได้กับรัฐมนตรีคมนาคม อีกรัฐมนตรีกี่คนเท่านั้นคน มาอยู่ทางนี้ดิ แล้วได้เหมือนนั้น แต่แน่ใจได้ว่าอยู่นานกว่า
เพราะว่าพลเอกเปรมก็มีทหารเป็นแบ็ค
คุณ สมัครแกก็ยอม แกเขียนเองนะแกโทรไปบอกแกบอกแกก็ไม่ใช่คน หักหลังใคร แกโทรไปบอกคุณบรรหาร บอกเฮ้ย รีบไปบ้านสื่อสาว ประตูก็จะปิดแล้วนะ
เพราะว่าคุณบรรหารตอนนั้นอยู่กับคุณประมาณที่พรรคชาติไทย
ใช่
ครับ
แต่แล้วพอคุณบรรหารไปไม่ทันจริงๆก็เข้าวังเลย เพราะฉะนั้นเหลี่ยมการเมืองแกสูง
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ